ครับสวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาชม นี่ครับรุ่นเก่าครับ ตายิ้มได้
ยามวันพอ
L34 นะครับ กับคนขับน่าจะรุ่นเดียวกัน
อันก็เลย จับลำ อันงอไล โอ้โห
ได้จัด
โทรโมกราทมไป
มือวิ
นะครับ
มือวิเตี้ยใจเหรอ
รุ่นเก่าครับ L3408
ดูว่า
รุ่นเดียวกับคนขับนะครับ <laughs> วันนี้มาเจอกันนะครับ4คัน1 2 3โอ้ไม่ใช่นะครับ5คัน เหมือนนัดกันมาเจอนะครับ อันนี้หน้าตาดีเลยนะครับ L47 ใหม่ขึ้นมาหน่อยเจ้าของก็ยังรอๆอยู่ ไถใส่คราดพร้อม เดี๋ยวก็ปั่นตามนะครับมีพ่นแล้วก็ปั่นตาม เครื่องพ่นรอแล้ว แบกแล้วครับเตรียมพร้อมยิง <laughs> ดูสภาพครับวันนี้นะครับ5คันมาทำอะไรกันนะครับ เล่นสงกรานต์ อันนี้ของผมนะครับวันนี้บินเดียวนะครับ อีกคันล้างแล้วก็เลยจอดรอ standby เผื่อจม รุ่นเก่ารุ่นเก่า กับ L34 นะครับ <laughs> เจ้าของกับรถก็อายุน่าจะเท่าๆกัน วันนี้ รุ่นเล็กนะครับ มาทุกรุ่นเหมือนนัดกันมา ถามบอกงานสุดท้ายแล้ว นะครับ เสร็จนี้ก็พากันไปล้างนะครับเช่นกันนะครับของผมก็ น่าจะสุดท้ายถ้าไม่มีใครมาหา เนี่ยครับ พอดีเจ้าของนาไถบอก ก็เลยบอกให้ยกเลิกไม่ให้ไถนะครับ มันจะจมเอานะครับดินเหลืองนะครับ ไกลๆโน้นอีก2คันนะครับเจ้าของเดียวกัน ส่วนผมนะครับก็ คนละเจ้าของ วันนี้โดนล้อมด้วยนะครับ L34 L47 กับ L45 นะครับเจอกันทุกรุ่น นะครับ น้องสาธิตก็โดนรุมวันนี้ เนี่ยครับ เป็นสงกรานต์กันนะครับ5 คันเจอกัน เดี๋ยวพาไปดูอีก2 คันกำลังไถ ไถหรือปั่นนะครับน่าจะปั่นนะครับ2 คันนู้นปั่นตาม นะครับปั่นตามสองคันนี้ครับ ส่วนผมก็ปั่นเลยครับไม่ไถ ให้เจ้าของเขายกเลิกนะครับไม่ให้ไถนะครับ ดิน อิ่มน้ำ มีจมนะครับ เนี่ยครับก็เดี๋ยวปั่นเอาเลย เนี่ยครับ <coughs> วันนี้รุ่น เก๋ามาเจอกันอยู่ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาลุงตัดเนาะ ชื่อลุงตัดโคกลาง คนไทยโคอีเกิ้ง L34 L47 L50 นะครับ ส่วนคันนี้ L50 โดนรุมนะครับล้อมรอบด้วยเนี่ยครับ ไปแล้วครับ รอ
ไม่
<laughs> รีเพาะเหรอ
โอ้ย บอลรถกีบจูมุน ไอ้มันตัดปิด
<coughs> มันอ้อยจู้นะนี่
ด้วย
อ้อยกี่ชบจู้ก็ปั่นอยู่เลย
บอลรถกีบจู
มวยเต้รถเจริญคันเจ้าโอ
ที่เดียว
<laughs> ลิจนะจูนี่โอ
รถทีมงานเนี่ยเบีย
<laughs>
ยกสองมันเกาะเนี่ยเลย
ระวังตาเสรเอฟทนอลตรอย ระวังตาเสรเอฟทนอลตรอย
ด้วย แซ่ลูกนัด จูกู้พอรู้ตามไปที่
กันหน่อยได้ลึง
ด้วยได้ลือ
นี่ก็ห้ามลิกนะแสดงมาบ้าเลย
ด้วย ไอ้ตอนฟังไง
บาท นะครับ
โอ้ยหยอกตุกรอบทิพย์แล้ว
<laughs> สนุกสนานกันไปอีกคันมาแล้วครับ รอๆนะครับแต่ละคันก็ กับคนขับก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน <laughs> สายลุยไม่คุยเยอะนะครับ ตามกันไป เดี๋ยวไปเจอกันอยู่นู่นนะครับ5 คัน สนุกสนานนะครับ นี่ก็เล่นโคลนไป ไปดูวันนี้ <coughs> จะมีลากไหมครับ <laughs> อันนี้จอดปรึกษากันอยู่ว่าจะไถหรือไม่ไถนะครับ เอาลองปั่นลองดูคันหนึ่งลองเชิง L34 นะครับเบาๆเบาๆแต่ก็เจอน้ำก็ตึงๆเหมือนกันนะครับ ข้างถนนนะครับโดยส่วนใหญ่เขาจะดัน ทำทางเนาะ รถใหญ่ลงก็ มีลาก วันนี้สนุกสนานกันนะครับเล่นขี้โคลน โดยปกติส่วนใหญ่รถไถพวกนี้จะลงน้ำนี่จะลำบากนะครับ ถ้าไม่มี เขาเรียกอะไรล้อเหล็กเนาะ แปะข้าง ลำบากนิดนึง วิ่งกันล้อเปล่าๆเพียวๆนะครับ อีกคันหนึ่งกำลังลงตาม เห็นว่า ชัวร์แล้วไม่จมแน่ สนุกสนานครับ โชคดีวันนี้มาเจอเพื่อนนะครับมาเดียว เกิดเหตุอะไรขึ้นก็จะได้ช่วยกันลากช่วยกันดันนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะปั่น2 รอบไหมนะครับยาเยอะ ของผม รอบเดียว ฝั่งนี้ข้างๆกัน ยาไม่เยอะครับ ก็พอไปได้ มีตึง L34 L47 L50 ปะทะกันวันนี้น้องสาธิตโดนรุม โอบล้อมด้วย นะครับรุ่นพี่ๆนะครับ คนหวานก็หวานไปคนปั่นก็ปั่นไป รุ่นเก่าเคลื่อนตัวแล้วครับ L3408 นะครับ มีฟรีมีฟรี <laughs> อันนี้กลับล้อนะครับล้อหน้าปกติเขาจะเอาซ้ายไปขวานะครับ อันนี้กลับลายไปข้างหลัง นะครับ <laughs> รถไถซิ่ง ครับ หนทางยาวไกลนะครับเหลืออีก หลายบิ่งอยู่ วันนี้ก็น่าจะทั้งวันกันนะครับ เสร็จเร็วหน่อยก็น่าจะบ่ายๆ นะครับ ไถใส่คราดนะครับรถปั่นจะได้วิ่งสบายๆ รถปั่นคันเล็ก L34 ก็ ไม่น่ามีปัญหาครับเบาๆลอยๆถ้าคันใหญ่กว่านี้ก็ ลำบากนิดนึง ต้องทำนะครับไม่ทำช่วงนี้ก็ฝนก็เริ่มมากันแล้ว ยังไงก็ขอให้ข้าวงอกก่อน นะครับ ดีกว่าปล่อยให้จมน้ำนะครับว่ากว่าน้ำจะมาก็ น่าจะงอกทัน นะครับเหลืออีกหลายบิ่งอยู่ คลิปนี้ก็ สั้นๆนะครับเอาแค่นี้ก่อน มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวจะเอามาถ่ายทอดอีกทีหนึ่งถ้าไม่มีก็ แค่นี้ครับสวัสดีครับ